พี่ต่ายเขาไม่ได้มาตอนกรุงเทพ เออเป็นพักคนใหญ่ไหม พี่ดังแล้วนะเนี่ยรู้ว่า ผมเพิ่งรู้ว่าพี่ไปปล่อยของที่คอนเสิร์ตอื่นด้วย พอสมควร
ทีมพ่อค่ะทีมพ่อ
พี่ก็ยังเป็นทีมพ่ออยู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ แต่งมาขนาดนี้ ไม่พ่อก็ให้ใหม่รู้ไปเออ มีมุกไหม
เต็มเสื้อเลย
มุกอาจจะคิดไม่ทัน แต่คิดถึงอยู่ทุกวันนะรู้ไหม
วันนี้ผมตามผมไม่
ลูกฉันโดนไปหนึ่งช็อต
ผมมีมุกไหมเนี่ย มีมาอันหนึ่ง ไม่ได้เรียนเมื่อกี้แล้ว พี่เติมคำในช่องว่างคำสุดท้ายแล้ว I love Tik อ่าฮะ I love Insta อือฮึ I love Face อ่าฮะ I love Pink อ่าฮะ แค่นั้นแหละ จริงๆมันเป็นอีกอันหนึ่งมันจะเป็น I love you ไม่เล่นต่อแล้ว อะไร